ขนมปังหน้าหมูสูตรง่ายๆ ใครก็ทำได้ มาดูกันครับ เริ่มจากหมู หนึ่งร้อย กรัมครับ ใส่ไข่ หนึ่งฟองครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส หนึ่งช้อนชาครับ น้ำตาล หนึ่งช้อนชาครับ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชาครับ พริกไทยนิดหน่อยครับ คนให้เข้ากันครับ จากนั้นก็เอาไปทาบนขนมปังครับ ให้ทุกคนทาให้ทั่วขนมปังเลยนะครับ สูตรที่ทำวันนี้ทาขนมปังได้ห้าแผ่นนะครับ ส่วนใครอยากได้มากหรือได้น้อยกว่านี้สามารถลดหรือเพิ่มปริมาณหมูได้ครับ ทาให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วโรยหน้าด้วยผักชีนิดหน่อยครับ เพื่อความสวยงามครับ ส่วนใครไม่ชอบทานผักไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ทาขนมปังเสร็จแล้วเรามาทำอาจาดกันครับ เริ่มจากแตงกวาครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แดงครับ ซอยเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าครับ เพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยครับ ปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชู สองช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย สองช้อนชาครับ เกลือนิดหน่อยครับ คลุกให้เข้ากันเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีน้ำนะครับ เพราะเราทิ้งไว้สักพัก แตงกวาจะคายน้ำออกมาครับ เรามาทอดขนมปังกันครับ ให้เราเอาหน้าที่มีหมูลงไปก่อนนะครับ ใช้ไฟกลางๆครับ ค่อยๆทอดไปนะครับ เสร็จแล้วพอเหลืองให้เรากลับด้านครับ เมื่อเราทอดได้เหลืองสองด้านแล้วก็ เอาขึ้นนะครับ พักไว้สะเด็ดน้ำมันครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาตัดแบ่งเป็นสี่ชิ้นแบบนี้นะครับ ส่วนใครอยากได้ความสวยงามก็สามารถตัดขอบทิ้งได้นะครับ เสร็จแล้วจัดเรียงใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับอาจาดแบบนี้นะครับ เป็นเมนูทานเล่นทำง่ายมากๆครับ อย่าลืมไปทำตามดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ